ฮะ เอาเลยเหรอ สวัสดีครับ ผมเอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์นะครับ หรือแถวบ้านเรียกว่าเคนภูมิภูมินะฮะ ก็วันนี้ <laughs> หลังจากที่ปลายปีที่แล้วนะครับ เรามีคำถามนะฮะสำหรับผู้ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ เอ๊ะจิรากรสมพิทักษ์นะครับว่าคำถามที่หนึ่งว่า อ่าในโปรเจกต์ Love Pill ผมเป็นตัวแทนในอาชีพอะไรนะครับคำถามที่สองนะครับ ก็ถามว่าผมร่วมงานกับใครหรือว่าร้องไกด์ให้ใครเป็นคนแรกศิลปินคนแรกในชีวิตผมที่ผมทำงานเบื้องหลังให้นะฮะแล้วก็คำถามที่สามนะครับเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์อยู่ในอัลบั้มอะไรและอยู่ใน track ที่เท่าไหร่ของในอัลบั้มนั้นนะครับ ด้วยคำถามที่รู้สึกว่าลึกหรือยากไปหรือเปล่าไม่รู้ เข้าไปดูที่คำถามว่าแล้วดูคนตอบว่าตอบได้กันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็ขอข้อมูลจะหายากนิดนึงนะครับว่าอัลบั้มเป็นอัลบั้มหายากนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ตามแผงปลาทูนะฮะ อยู่ใน บี ทู เอส อะไรไม่ค่อยมีนะครับไม่รู้จะเอามันจะหายากไปไหนก็ไม่รู้นะฮะอ่ะกับ คำตอบกับคำถามแรกนะฮะว่าในโปรเจกต์ Love Pill ผมอยู่ในตัวแทนอาชีพอะไรนะครับ ก็คำถามเอ่อคำตอบก็คือนักร้องไกด์นะฮะร้องไกด์ก็อยู่แถวสนามหลวงนะครับ อยู่แถว อยู่แถวเชียงใหม่นะฮะไปเที่ยวก็นานๆไปเที่ยวทีก็ใช้ให้มันคุ้มนะฮะอดหลับอดนอนไปนะครับ เพื่ออะไรนะฮะบางทีก็ไปเที่ยวอีกทีก็ได้นะครับ เรายังไม่รีบไปไหนนะฮะเราเพิ่งยี่สิบกว่าๆเองใช่ไหมครับอ่าถูกต้องอ่ะกับอาชีพแรกนักร้องไกด์นะฮะคำถามนักร้องไกด์ในห้องอัดเออทักหน่อยสิพี่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวนิดนึง
โอเคค่ะโทษค่ะ
อ่า ครับผมอ่ากับคำถามที่สองนะฮะศิลปินคนแรกที่ผม มีส่วนร่วมในอัลบั้มนะครับ ก็คือร้องไกด์ให้แหนมรณเดชนะฮะแหนมแหนมตุ้มนะครับ มันใหญ่มากไม่ใช่แหนมรณเดชจริงๆนะครับ เป็นน้องที่นิสัยดีมากนะฮะร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าผมเล่น เอ็ม วี ให้ด้วย อาจเป็นเพราะฉันไม่รู้จักพอ มีคนใส่เสื้อขาวใส่หมวกอยู่นะครับใน เอ็ม วี นะฮะเพลงนี้ดังมากครับ มียอดวิวประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะฮะ ใช้เวลาประมาณ สิบ สิบ ปีนะครับ แหนมล้อเล่นนะครับแหนม
จะ
อัลบั้มที่เอ่อผู้ชายโปรดทราบ เราไม่ระบองเราไม่รู้เลยครับว่าเราอยู่ที่ไหนกันนะฮะกับคำถามที่สามนะครับ next station ห้วยขวาง อ่ะไปเรื่อยๆกับคำถามที่สามนะครับ ว่าเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์อยู่ในอัลบั้มไหนนะครับอ่ะเฉลยนะครับ Best of the Year สองพันสิบเอ็ด นะครับ นี่อยู่ใน track สุดท้ายแผ่นแรกนะฮะเพลงที่ สิบสอง นะครับ มีหลักฐานยืนยันนั่งยันนอนยันนะฮะ จะมี Best of the Year อันนี้หาง่ายนะครับ ต่อไปอัลบั้มต่อไปนะฮะ ชื่อยาวมาก ชื่อว่า Living Let Celebrate สองพันสิบสอง With Love With Best Love Song นะฮะ อยู่ใน disc หนึ่งนะครับ เพลงที่สองนะฮะ จากนี้ไปจนนิรันดร์นะครับ นี่เจ๊แหม่มเคยโพสต์นะ ผมเคยขโมยมาทีหนึ่ง ครับผมแล้วก็อัลบั้มนี้ก็คืออัลบั้ม Welcome Welcome You to Year นะฮะ สองพันสิบสอง with Ukulele เย่เย่นะครับผม ก็อันนี้อยู่ใน track ที่ ตึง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  track ที่หกนะครับ อยู่ในแผ่นแรกนะครับ แผ่นแรกแผ่นแรกรอเรือเราต้องชาร์จเราเป็นคนไทยยอยอ พอดีภาษาอังกฤษมั่งภาษาไทยบ้างงงครับ ตัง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 อ่าโอเค สำหรับคนที่ตอบถูกนะฮะ ได้แก่เอ่อตันตันตั
แผ่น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 
น แต่ ตันตันตัน แต่แต่ข้ามเลยที่พอแล้ว
พอแล้ว
ชื่อน้องจอยโซดานะครับ คือกินโซดาระวังท้องอืดนะฮะ ชื่อน้องจอยโซดานะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ รู้สึกว่าน้องเขาจะเป็นคนใต้นะฮะ อยู่สงขลาใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ตอนผมลงไปสงขลาน้องเขาไปสุราษฎร์นะครับ ตอนผมไปสุราษฎร์น้องเขาลงไปสงขลานะฮะ ด้วยชีวิตที่สวนทาง ความจริงมันสวนทางนี่ก็ออยเกิดกันทันไหมครับ ไม่ทันนะฮะ ผมจะเล่นทำไมก็ไม่รู้ก็ดีใจกับน้องจอยโซดาด้วยนะครับ กับของขวัญนะฮะ เราก็จะมีของขวัญปีใหม่ Happy New Year ให้นะครับ เป็นรูปของ
พี่เคนค่ะ
ของพี่เคน เคนไหนเคนธีรเดชแล้วกันนะครับ เคนภูมิภูมิเล่นไปแล้วนะฮะ แล้วก็ซีดีของโดมปกรณ์ลำนะครับ อะไรกันเยอะแยะนักหนาก็ไม่รู้นะฮะ จะหล่อปะล่ำปะเหลือเนาะ โอ้ ก็สำหรับลายเซ็นนะครับมีลายเซ็นผมกับลายเซ็นอัดนะครับ ส่วนด้านในนะครับ เราจะมีหนัง เอ วี ให้ดูนะฮะหนึ่งเรื่องนะครับที่แจกไปไม่ใช่นะฮะ ก็ลายเซ็น ของจริงๆฮะ ถูกลิขสิทธิ์ครับจากแกรมมี่ โดยตรงนะฮะ ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมเซ็นไปให้นะครับ ขอบคุณกับน้องจอยโซดามากครับ แล้วก็ฝากสวัสดีปีใหม่กับทุกคนด้วยนะฮะ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับอุดมไปด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิบัติปฏิบัติสาธารสารสมบัตินะฮะ งงไหมครับธนสารปฏิสารสมบัติอะไรสักอย่างไม่เอาดีกว่านะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ คิดดีทำดีนะฮะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรักครอบครัว รักคนที่เรารักแล้วก็รักคนที่รักเราเยอะๆนะครับ
เกมต่อ
อะไรนะครับพี่ บอกตรงๆเลยก็ได้
เดี๋ยวมีเกมต่อไปค่ะพี่
อ๋อเดี๋ยวมีเดี๋ยวเรามีเกมต่อไปให้เล่นๆนะครับ รู้สึกว่าเอาวาเลนไทน์ไหมวาเลนไทน์
ดีค่ะเฝ้าแฟนเพจไว้นะคะ
อ่า วาเลนไทน์แล้วนะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจเอ๊ะจิรากรนะครับ เขียนเขียนเป็นภาษาไทยนะฮะ ก็ภาษาอังกฤษของค่ายนะครับ เอ๊ะจิรากรเหมือนกันแต่เป็นภาษา English you know โอเค ภาษาอังกฤษวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับของวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับเอ๊ะจิรากรนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามผลงานครับ ฝากติดตามผลงานเรื่อยๆ วันนี้ เก้า มกราคม เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปห้องอัดกันต่อครับ แถว เอ่อหลังจันหุ่นบำเพ็ญนะครับผม ยังไงคงจะได้ฟังซิงเกิลใหม่กันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีปีใหม่แฟนๆคลับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม สวัสดีครับ